ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบริเวณยอดดอยอินทนนท์และกิ่วแม่ปานคึกคักไปด้วยบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมธรรมชาติอันงดงามสัมผัสกับความสดชื่นสดใสและวันนี้โชคดีด้วยท้องฟ้าเปิดค่ะทำให้นักท่องเที่ยวได้มองเห็นวิวทิวทัศน์อย่างชัดเจนท่ามกลางอากาศหนาวอุณหภูมิที่ยอดดอยเนี่ยวัดได้10องศาเซลเซียสคุณผู้ชมคะเมื่อวานนะคะน่าจะเป็นวันแรกของปีเลยมั้งที่อากาศเนี่ยลดลงไป9องศาเซลเซียสแต่วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นักท่องเที่ยวขึ้นไปก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะคะอุณหภูมิต่อให้ไม่เป็นเลขหลักเดียวแต่10องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่าอากาศเย็นค่ะ ส่วนที่บริเวณกิ่วแม่ปานก็12องศาเซลเซียส นอกจากนั้นบริเวณที่ทำการอุทยานนะคะวัดอุณหภูมิได้15องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศบนดอยอยู่ในเกณฑ์ดีมากฝุ่น PM 2.5 นี่แทบจะไม่มีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบริเวณยอดดอยหรือที่ทำการวัดได้0ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณผู้ชมคะกรุงเทพมหานครนี่บางทีเรารู้สึกว่าอากาศดีคุณภาพอากาศเป็นสีเขียวสีฟ้าแต่ก็ยังอยู่ระดับ10ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่นี่ถ้าคุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาวไปสัมผัสทัศนียภาพที่บริเวณยอดดอยที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะดอยอินทนนท์ ฝุ่น PM 2.50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะไม่มีฝุ่นเลย อย่างไรก็ตามทางอุทยานนะคะแนะนำให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวังในการขับรถขึ้นดอยเวลาขับรถขึ้นดอยควรใช้เกียร์ต่ำเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากเส้นทางมีความคดเคี้ยวและชัน นอกจากนี้ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าช่วงเดือนมกราคม 2568 จะเป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวเย็นที่สุดค่ะยอดดอยยอดภูและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งจึงแนะนำเวลานักท่องเที่ยวถ้าเดินทางขึ้นเหนือหรือว่าไปยอดภูตามภาคอีสานนะคะเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศด้วยเตรียมเสื้อหนาวไปท่านไม่ผิดหวังแน่นอนรับรองว่าได้ใช้ค่ะ
ใช่ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ